กลับมาแล้วฤดูกิ่วแม่ปาน ช่วงเวลาที่รอคอย และเป็นความสนใจของนักท่องเที่ยวทั่วไปกิ่วแม่ปานเปิดตัวใหม่ ในวันแรกของฤดูหนาวกับฟ้าที่ปิดและฝนตกหนักอากาศเย็น 14 องศาเซลเซียสทำให้ความสงบเงียบของป่าเต็มไปด้วยเสียงของฝนและหมอกจะเป็นวันที่เย็นเหนื่อย หรือไม่ก็ไม่สำคัญ ความสวยงามของธรรมชาติที่กิ่วแม่ปานเสนอทำให้นักท่องเที่ยวต้องกลับมาอีกครั้งแม้ว่าอากาศจะไม่เป็นเหมือนเดิม แต่ความสนใจและความต้องการของนักท่องเที่ยวก็ไม่เคยลดลง วันนี้ฟ้าปิดและหมอกหนาทำให้มองไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่เลิกเดินทางมาชมความงามของธรรมชาติ ที่ดอยอินทนนท์กิ่วแม่ปานเป็นเส้นทางที่ยาวประมาณ 3.2 กิโลเมตร และสูงถึง 2,157 เมตร จากระดับน้ำทะเลการเดินเท้าที่นี่จะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ เส้นทางนี้จะนำเดินผ่านกลางป่าดิบเขาที่ชื้นตลอดปีพราวไปด้วยมอสเฟิร์นและไม้ใหญ่ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปใจกลางธรรมชาติจุดสุดท้ายของเส้นทางคือทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์ที่จะให้คุณได้เห็นเส้นขอบฟ้าในวันที่อากาศเป็นใจ อาจจะเป็นวันที่มีหมอกหนา และละอองฝนแต่นี่ก็คือ character ของกิ่วแม่ปานที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าใกล้กับป่าจริงๆ เพื่อความปลอดภัยและการเรียนรู้เชิงธรรมชาติ การเดินทางในเส้นทางนี้ ต้องมีผู้นำเที่ยวที่มีความรู้และประสบการณ์ปีนี้มีผู้นำเที่ยวหลัก 217 คน และเยาวชน 111 คนที่จะช่วยให้คุณได้รู้เกี่ยวกับจุดชมวิวพันธุ์พืช และเรื่องเล่าท้องถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเดินทางในเส้นทางธรรมชาติ ฤดูกาลที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมากระเพาะทั้งนักท่องเที่ยวไทย และต่างชาติจำนวน 123,776 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยืนยันความนิยมของเส้นทางนี้ ถ้าคุณกำลังวางแผนเดินทางมาเยือนกิ่วแม่ปานแนะนำให้เช็คสภาพอากาศก่อนเดินทางเตรียมเสื้อกันฝน และรองเท้าเทรลที่ยึดเกาะดีเพื่อให้เดินได้สบายและปลอดภัยอย่าลืมเก็บขยะกลับทุกชิ้น เพื่อช่วยให้ป่าดิบเขาแห่งนี้ยังคงสวยงามสำหรับทุกคนในฤดูกาลถัดไป แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ คุณจะเห็นว่าความงามของธรรมชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับอากาศเท่านั้นแต่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการเดินทางและสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ คุณคิดยังไงกับการเดินทางในกิ่วแม่ปานในวันแรกของฤดูหนาวนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย